นะครับอยู่ในสายกับเราสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณจิรายุกับคุณธิภพครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับกับเอ่อเรื่องของการรับมือกับโอไมครอนนะในความคิดเห็นหรือว่าจากเอ่อข้อมูลที่อาอาจารย์อ่าอาจารย์มีเนี่ยมันมีความอันตรายมากน้อยแค่ไหนในการต้องระมัดระวังมันครับ
อืม อืม ที่มีอยู่ในตอนนี้อืม ครับ
ครับเราเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ไอ้เชื้อสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
มัน ติดกันง่ายกว่าเดิม ติด
ครับ
อืม
กันง่ายกว่าเดลต้าเขาบอกติดกันง่ายกว่า
อืม
สองเท่าถึงห้าเท่าผมฟังดูแล้วน่ากลัวนะครับ
สองถึงห้าเท่านะอืม
เพราะว่า เพราะว่าไอ้เดลต้ามันก็หนึ่งคนแพร่เชื้อให้กับแปดคนนะครับ
อืม
แล้ว
อืม
ครับผม
คูณด้วยสองหรือคูณด้วยห้าโอ้โหไปกันใหญ่เลย
หนึ่งคนเป็นยี่สิบสามสิบคนนะนะอืม
แต่ว่า ใช่
อืม
แต่ว่าแป๊บเดียวเองถ้ามันเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย มันก็จะเอ่อแซงหน้าเดลต้าได้
อืม
ภายในภายในไม่กี่เดือนนี่แหละครับนะ
อืม อืม
และอีกอันหนึ่งก็มันสามารถจะหลบหลีกไอ้ภูมิคุ้มกันที่เราจากการที่เราเคยเจ็บเคยป่วยมาแล้วหนึ่งครั้งก็
อืม อืม
อืม
อาจจะเป็นซ้ำได้อีก
อื
หรือว่า
ม
หลบหลีกภูมิคุ้มกันที่เราได้จากการฉีดวัคซีน
ครับ
ครับ เราก็ยังอาจจะติดเชื้อแล้วก็อาจจะป่วยได้นะครับ
อืม
แต่ข่าวดีที่ที่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะ
อืม อืม ฮะ
คือเขาบอกว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยมัน
ครับ
อืม
น้อยกว่าเดลต้า
อืมอืม
นะอย่างในประเทศแอฟริกาใต้บอกคนส่วนใหญ่ที่ติดเนี่ย
อืม ครับ
มักจะอาการน้อย
อืมแหล่งที่ตรวจเจอครั้งแรกเลยเนี่ยนะฮะแต่แอฟริกาอืม
อ่าใช่ครับอาการน้อยคือว่าอ่ามีแบบว่ามีปวดหัวมีปวดเมื่อยตัวแล้วก็มีระคายคอมีน้ำมูกมี
อืม อืม อืม
เอ่อเอ่อมีจามมีอะไรเนี่ยอาการมันเหมือนกับหวัดธรรมดามากกว่า
อืม
อ๋
อืมอืม
นะครับ
อแหม
คือถ้าถ้าฟังนี้แล้วมันก็ดีนะว่าคือโรคนี้มันจะมันจะอีกหน่อยมันจะเปลี่ยนไปคล้ายๆเป็นหวัด
อืม
อ๋อแหมที่
อืม
นะครับ
บอกช่วงแรกว่าหวัดกระจอกไงนะ
อืม เออ
กำลังจะกลายเป็นหวัดกระจอกเอาตอนนี้ละ
คือคือ เอ่อคือคือทุกคนก็เคยเป็นหวัดนะครับไม่มี
<laughs> เออ น่าใช่
อ่า
ใครไม่เป็นหวัดหรอกเพราะฉะนั้นถ้าโรคนี้มาเนี่ยก็จะเป็นกับทุกคนเลยแต่จะเป็นเหมือนกับเป็นหวัดนะครับ
ใช่ อืม อ๋อ
ซึ่งทำให้เราไม่ต้องกลัวมากเกินไปนะครับ
อืม อ
อ๋อื
ม
อ่าแม้จะระบาดเร็ว
อืมแต่อาจจะไม่แรงอืม
นะครับอันนี้ก็ ก็ก็อาจจะหมายถึงว่าเอ่อจากที่อาจารย์บอกเนี่ย
อืม
มันจะไปคล้ายกับที่หมอยงบอกไหมฮะว่าลุ้นให้มันเป็นเหมือนแค่หวัดประจำถิ่นที่อ่าเป็น
อืม อืมเราประจำถิ่นประจำฤดูกาลเลยเป็นอย่างนี้เลยอืม
อ่า
ใช่ครับคือมันจะทำให้การระบาดว่าวงกว้างเนี่ยหยุดลงได้นะครับเพราะเพราะเราจะมีทุกคนจะมีภูมิ
อืม อ่า
อื
เอออืม
ม
ครับ
หมายถึงว่าหันหน้าไปทางไหนก็ติดกันหมดเลยว่างั้นนะแต่ว่าอาจจะไม่แรง
ใช่ติดกันหมดเลย
อืม
นะไม่เรียกไม่เรียกมันจะเลี่ยงได้ยังไงอ่ะถ้ามันมันติดกันง่ายกัน
อืม ถ้ามันเร็วขนาดนั้นน่ะนะอืม
อืม
ครับ
พูดถึงอ่ะ
ครับ
อ่าเร็วกว่าเดลต้าแปดเท่าเออสองจุดห้าเท่าสองเท่าห้าเท่าเนี่ยนะ
อ๋อ
ครับ
อืม
โอเคงั้นงั้นผมไล่ไทม์ไลน์อ่ะอู่ฮั่นใช่ไหม
อืม อืม
อู่ฮั่นแล้วก็ไปเบต้าที่ไปอิตาลีไหมฮะอันนี้จำไม่ได้นะแล้วก็เปลี่ยนมา
อืม อืม อืม
จีสายพันธุ์จี
เป็น
สายพันธุ์จีก่อนอืม
สายพันธุ์จี อ่าเบต้าเดลต้าอันเนี้ยแล้วพอพอเราเจออะไรที่ใหม่กว่าเนี่ย
อืมอืม แกมมา อืม
ไอตัวเก่าๆมันก็จะเหมือนไม่มีข่าวมาแล้ว
มันจะหายไปเลยป่ะฮะ
นั่นความ
อืม
ครับ
นั่นหมายความว่ามันกลายแล้วมันหายไปเลยแหละฮะ
อืม
มันมันก็ถูกแทนที่ไปหมดเลย
เอาถูกแทนที่
อ๋อ โอเค
เพราะอันนี้มันเร็วกว่านะ
อืม อืม
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่โอไมครอนจะแทนที่เดลต้าถูกไหมฮะ
อืม
น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดครับ
น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะฮะ
อ๋อ ฉะนั้นมันมันมันอาจจะเป็นเหมือนทาง จะใช้คำว่าทางจบเนี่ยมันก็คงจะไม่ไม่ไม่เหมาะสมนักแต่ว่าอาจจะไม่ถูกทั้งหมดแต่หมายความว่ามันเป็นทางที่สถานการณ์จะคลี่คลายหรือเปล่าโอไมครอนจะกลายเป็นเป็นตัวดีหรือเปล่าว่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะคือ
อืม
อาจจะเป็นตัวดีเข้ามาช่วยเรานะ
อืม
อ๋ออ้าวตรงกันนี่
มันมันก็เหมือนกับคล้ายๆว่าไอ้ไอ้ไข้หวัดใหญ่สองพันสองไอ้ไอ้ปีเมื่อหนึ่งเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะ
อืม ใครว่าสเปนนะนะฮะอืม
ครับ อืมอืมอืม
ไข้หวัดใหญ่สเปนเนี่ยซึ่งระบาดมาสองปีพอปีที่สามเนี่ยมันหยุดเอง
อืม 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 อ๋ออืม
อ่าเห็นไหมสมัยนั้นเราไม่มียาไม่มีวัคซีนอะไรทำไมหยุดได้ล่ะ
อืม มาแต่อยู่ๆมันก็หยุดใช่ไหมฮะอือฮะ
เพราะว่า อ่ามันอาจจะกลายพันธุ์จนกระทั่งมันอ่อนฤทธิ์ลงนะแต่ไม่ใช่หมายว่ากลายพันธุ์จนสูญพันธุ์ไม่ใช่
อืม อ่าฮะ
อืมอืมอืม
มันก็ยังอยู่กับเราตลอดมาใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อแต่กลายเป็นเป็นคล้ายๆว่ากลายเป็นเหมือนเอ่ออยู่กับคนได้
อืม อยู่กับคนได้โดยที่คนไม่ไม่สูญเสียไปไม่ไม่ล้มหายตายจากไปอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า
ใช่ครับ
อืม
ครับแล้วก็ค่อยไป
อืมฟังอย่างนี้แล้วก็ดูดี
ไปไปลุ้นการอุบัติใหม่ว่ามันจะมีแบบนี้อีกที
อืม อืม อืม
เมื่อไหร่โรคไหนซึ่งมันก็คงเป็นวัฏจักรประมาณนั้นถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับอาจจะเป็นโรคใหม่แล้วไม่ใช่โรคนี้แล้วนะ
อ๋อโอ้โห
อ๋อ แบบฟังอย่างนี้แล้วมนุษยชาติก็ดูเหมือนว่า โล่งอกไปได้หน่อยหนึ่งเอาทีนี้ว่าจากนี้ไป
ฮะ
หนึ่งก็คือวัคซีนก่อนวัคซีนเนี่ยเราจะต้องคิดเพื่อที่จะสู้กันกับตัวโอไมครอนต่อไหมฮะ ถ้าถ้าสมมติว่ามันมันเบาจริงอืม
เราก็ต้องดู คือคือคือเราก็ต้องดูอ่ะเพราะว่าทางบริษัทที่ผลิตวัคซีนก็เริ่มเริ่มทำแล้วแหละนะครับว่ามันจะไป
อืม อืม
ครับ
ทางทิศไหนนะ
อืม
อืม
ครับผมว่าเขาก็ต้องทำนะครับเพราะว่าวัคซีนนี่คงต้องเปลี่ยนทุกปีครับนะ
อืม
เหมือนกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่แหละนะ
อืม
อ๋อืเข้าใจละก็เป็น
อ ม
up version กระตุ้นภูมิไปเรื่อยๆ
อืม
ประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
กระตุ้นไปเรื่อยๆครับ
วิชีวิตวิถีใหม่ของคนอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม อืม
จะกลายเป็นจากคนที่ฉีดแล้วฉีดเลยตอนเด็กเนี่ยนะครับด้วยวัคซีนสามัญตัวไหนก็แล้วแต่
อืม อืม
ตอนนี้เรามีวัคซีนโควิดตัวหนึ่งละ
อืม
ที่จะต้องฉีดเป็น
ครับ
ที่จะต้องฉีดเป็นประจำนะอืออืม
ประจำ อืม
คราวนี้จากวัคซีนมาถึงเรื่องของหน้ากาก เรื่องของที่เราทำกันมาสองปีเกือบจะเต็มเนี่ยนะที่เรียกกันว่า New Normal เนี่ย
อ่า
สมมุติว่าถ้ามันมันเร็วขนาดนี้แต่ว่ามันอ่อน จากนี้ไปเราจะถอดหน้ากากได้ไหมคุณหมอ
เออ
ก็ต้องรอให้มันหยุดการแพร่ระบาดก่อนนะครับเพราะการใส่หน้ากากเป็นการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อและป้องกันการรับเชื้อด้วยนะ
อืม อืม
อ๋อ
ได้ทั้งสองอย่าง
อืมทั้งป้องกันไม่ให้แพร่ไปเองไปให้คนอื่นแล้วก็ป้องกันจากคนอื่นแม้มาเข้าเราด้วย
แล้วก็
เออ
ถูกต้องครับ
อ๋ออืม
อ๋อนะฮะเอ่อทีนี้เนี่ยเอ่อเราจะในเมื่อเราอาจารย์มองว่าแนวโน้มของมันเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวดีที่จะมาช่วยถูกไหมฮะ
อืม อืม อืม
แล้วอาจารย์มองว่าแต่ต่อให้เป็นตัวดีเนี่ยเราจะรับมือยังไงวิธีการรับมือที่ถูกต้องอะไรเงี้ยในความคิดเห็นของอาจารย์ครับ
อืม
ก็ต้องทำเหมือนเดิมนะครับนะ
ครับ
อืม
ระมัดระวังตัวใส่หน้ากาก
ครับ อืม
เว้นระยะห่างหมั่นล้างมือ
อืม
แล้วก็อย่าไปอยู่ในที่ที่แออัดนะครับคนที่ที่อากาศปิดนะอยู่ในที่กลางแจ้งที่โล่งดีกว่าแล้วก็ไปฉีดวัคซีนซึ่ง
อืม อืม
เรามีอยู่ในปัจจุบันเพียงพอแล้วขนาดนี้คือตอนนี้เราต้องกลัวอะไรไหมกลัวว่ากลัวไอ้สายพันธุ์เดลต้านี่แหละ
อืม อ๋อ
เดลต้านี่มันรุนแรงมันลงปอดแล้วเป็นแล้วมันเป็นไข้
อืม อ่า อืม
ไอแล้วก็เหนื่อยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันไอ้ตัวนี้นะครับ
ตัวเดลต้าเนี่ยนะอืม
ครับ
อย่าไปกลัวแต่โอไมครอนตัวใหม่แต่ว่าไอ้ตัวเดลต้าตัวเดิมนี่ก็ถือว่าหนักกว่าด้วยซ้ำนะนะอืม
มันยังอยู่กับเราเลยครับเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ยังอยู่กับเรานะอืม
ขนาดนี้คือเดลต้านะครับ
โอ้
อืม
อืม
ครับผมคุณผู้ฟังอยากอยากทราบข้อมูลมีข้อมูลอ่ารับรอง
อืม
support จากอะไรว่าเจ้าโอไมครอนเนี่ยมันไม่รุนแรงคุณหมอ
อืม อืม
ครับ
ก็ดูจากดูจากระบาดวิทยาของคนในประเทศแอฟริกาใต้
ครับครับ
อ๋ออืม
ปรากฏเขายังไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับแต่ว่าจำนวนคน
เออ
อ๋อ
ป่วยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นรวดเร็วมากเลยจากเคยสองร้อยกว่าคนเพิ่มเป็น สองพัน กว่าคนเพิ่มเป็น
พรึบ
หนึ่งหมื่นหกพัน
พรึบ
คนแล้วนะ
อ๋ออืม
อืม
ภายในไม่ไม่ไม่กี่อาทิตย์นี่แหละนะ
อืมแต่คนตายยังยัง
คนตายยังศูนย์คนอยู่นะ
อ๋อเหรอฮะอืม คือคนป่วยเนี่ยจากร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยเร็วมากแต่คนตายเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นหมื่นเนี่ยคนตายก็จะต้องเป็นเป็นเหมือนเป็นหลักสิบหลักร้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่ายอดคนตายไม่มี
อืม
ใช่ครับและของเขาเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นเดลต้านะ
อ๋อ อ่า
ครับครับ
ทีนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นโอไมครอนแล้ว
โห
โอ
เร็ว้มากขนาดนั้นเลยเหรออือ
แซงหน้าเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะอือหือ
อ่าททีนี้ถ้ามองว่าโอไมครอนมันไม่รุนแรงนะครับแต่ว่ามาตรการในหลายประเทศที่ทำกันตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียอังกฤษ
อืม อืม อืม
อ่าญี่ปุ่นเกาหลี
อืม
ที่เรียกว่ารีบใช้โหมดเดิมเลยนะฮะก็คือปิดเลยเนี่ย
อืมล็อกปึ๊กเลยห้ามเข้ามา
อ่า ครับในขณะที่เรายังดู
อืม ห้ามประเทศกลุ่มเสี่ยงอือหือ
ของเราค่อยๆเพิ่มความเข้มเข้าไป
อือหือ
พิจารณาในอีกรูปแบบหนึ่งอาจารย์มองว่าในนานาประเทศที่เขาทำกันเนี่ยเดินถูกแผนไหมในความรู้สึก
ครับ ครับ
อือหือ
อาจารย์
อือหือ
คือเขาก็เขาก็ซื้อเวลาเขาขอซื้อเวลาใช่ไหมว่าแต่ว่ามันจะประเดี๋ยวมันก็เข้าเข้าทุกประเทศแล้วอย่างอเมริกาก็
อืม
อืม
เข้าอังกฤษก็เข้า
อืม อืมอืม
อิตาลีอะไรเข้าไปหมดแล้วนะฮะ
อืม
อืม
ครับ
เพราะจริงๆเนี่ยมันมันคงป้องกันไม่ได้หรอกนะ
อ๋อนะฮะ
อืม อืม
ก็คืออาจจะไปเข้า mindset ที่ว่าเอ่อหมดยุคของการแข่งกันที่
อืม
ตัวเลขต่ำและในการระบาด
อืม อืม
แต่ไปแข่งกันที่การดูแล
อืม
ผู้ป่วย แล้วก็ลดจำนวนผู้เสียชีวิตดีกว่าอย่างนั้นถูกไหมฮะ
อืม
ถูกต้องครับเราต้องยอมรับว่าต้องอยู่กับมันไม่มีทางที่จะกำจัดมันเป็นศูนย์ได้เป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
ครับผมไม่ว่ายังไงมันมันวนกลับมาที่ mindset นี้เสมอ
อืม
ครับ
นะครับ
อื
โอ้
ม
นะฮะแล้วแล้วอาจารย์มองว่าเอ่อในช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับตั้งแต่เจ้าเดลต้าหรือก่อนเดลต้าเนี่ย
อืม
เอ่อสาธารณสุขของสวีเดน
อืม
เคยดำเนินนโยบายแบบปล่อยเลยฮะ
อืม
เปิดประเทศเลย
อ่า
สร้าง herd immunity ด้วยการติดเลยแล้วกันแล้วประชาชนก็เชื่อด้วย
อืม อืม
นะครับก็เอาเป็นแบบว่าเชื่อว่าติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วภูมิจะจะขึ้นเอง
จะครอบคลุมอ่าจะขึ้น
อ่า
อืม
กับโอไมครอนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นได้ไหมอันนี้ผมลองถามดูเฉยๆนะฮะ
อืม
ผมว่าเป็นได้แน่นอนเลยนะ
อ๋อ
อ๋อ
คือถ้าตัวนี้มันอ่อนมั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 นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
อืม
อืม
มันเป็นแล้วเบาๆนะผมว่า
อืม
อืม
ปล่อยให้ติดไปเลยดีกว่านะ
อ๋ออืม
อืม
มันจะได้มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติขึ้นมานะ
อืม อืมติดแล้วก็รักษาตามอาการไปเจ็บคอ
เออ
ใช่ครับ
ก็รักษาเจ็บคอเป็นไข้ตัวร้อนก็กินพะรุงพะราอะไรกันว่าไปเนี่ยนะ
เออมัน
เออ
อืม
มันเป็นเหมือนหวัดอะไม่ไม่เหมือนกับไอ้ที่มันลงปอดแบบไอ้เดลต้าเนี่ยแหละ
อืม อ๋อ
แต่เรื่อง
อืม
คือเดลต้าเนี่ยที่มันน่ากลัวเพราะมันลงปอดใช่ไหมฮะแล้วก็คน
ครับ
ใช่ครับ
ที่ ร่างกายอ่อนแออยู่เจ็ดกลุ่มเสี่ยงอะไรต่างๆนานาเนี่ยถ้าลงปอดนี่มันก็อันตรายจนถึงเสียชีวิตได้นะฮะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ครับครับ
อืมอืม
โอ้แล้วแล้วเอ่อในในโพสต์ของอาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานี่ผมไม่ไม่ทราบว่าอ่าอาจารย์มนูญเห็นหรือยังที่บอกว่า
อืม อืม
วัคซีนเนี่ยในในบางรายเนี่ยเอ่อกับโอไมครอนเนี่ย
อืม อืม
แทนที่จะสร้างภูมิดีอาจจะสร้างภูมิที่ไม่ดีก็ได้อันนี้ผมยังไม่เข้าใจ
อืมคือยังไง
อ่ะอันนี้อาจารย์พอจะเข้าใจไหมฮะพอนึกออกไหมว่ามันคือเขาหมายความว่าอะไร
อืม อืม
ก็มันก็มีแบบว่าไอ้เหมือนกับไอ้วัคซีนไอ้ป้องกันไข้เลือดออกเนี่ยนะ
อืม
อ่าครับ
นะครับพอไปให้เนี่ยกลับทำให้โรคมันรุนแรงขึ้น
อืม
อ้าว
อ๋อ
นะเขาก็เลยหยุดการให้วัคซีนไข้เลือดออกนะครับ
อ๋อ
อ๋
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
อ
ก็มันก็มีมันคล้ายๆมันมันไปเพิ่มความรุนแรงของโรคนะ
อ๋อเหรอฮะอืม
อันนี้เราก็เราก็รู้อยู่แล้วอะแต่เราก็ยังไม่เคยเห็นว่าไอ้วัคซีนจะป้องกันไอ้โควิดจะทำอย่างนั้น
อืม
อ๋อแล้วในสถานการณ์ที่มันกำลังกลายเป็นโอไมครอนที่กำลังจะกลืนเจ้าเดลต้าไปเนี่ยอาจารย์ครับ
อืม อืม อืม
กับคนที่ยังไม่มีสักเข็มติดตัวเลยเนี่ย
อืม
เขาจะตัดสินใจแบบไหนดีล่ะฮะ
ยังไงดี
โอ้เขาต้องรีบไปฉีดไปเลยครับ
อืม อ
อ๋อโอเค
ฉีดไปเลยเพราะมันฉีดแล้วมันจะป้องกัน
ืม
เออ
ไม่ให้ป่วยหนักไม่ให้ป้องกันให้เข้าโรงพยาบาลไม่ป้องกันเข้าเสียชีวิตนะครับเพราะมันจำเป็นมากเลย
อืม อืม
ครับ
มันแตกต่างกันฟ้ากับดินเลยคนฉีดกับคนไม่ฉีดเนี่ยคนไม่ฉีด
อืม
อืม
อ๋อ
เนี่ยพอป่วยเป็นเดลต้าโอ้มันลงปอดเล่น
อืม
อืม
งานเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็ป่วยหนักเป็นเป็นเดือนเลยใน
อืม อืม
อืม
ขณะที่คนที่ฉีดวัคซีน
อืม
แล้วเจอเดลต้าเนี่ยอาการมันมันเป็นหวัดธรรมดาเลย
ครับ
อาการเล็กอาการน้อยเท่านั้นเองครับ
อ๋อ
โอ้โอ้ชั่วโมงนี้บ้านเราเอ่อเชื้อตายดูจะเงียบๆไปละ
อืม อืม
แต่ว่าเหลือพวก viral vector กับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เต็มเลยตอนนี้อาจารย์แนะนำเป็นตัวไหนครับถ้าจะเจอกับโอไมครอนเนี่ย
อืม อืม อืม
ตัวไหนก็ได้ครับฉีดไปเถอะ
อ๋อ
อืม
ตัวที่เข้าตัวเราเนี่ยเร็วที่สุดจะดีที่สุดครับ
อ๋อเออเออ
อ๋อโอเค
อือฮึ ก็ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วคนที่ยังไม่ได้แม้แต่เข็มแรกเลยในประเทศไทยนี่มีหลักเป็นล้านเลยเหมือนกันนะ
มีเป็นสิบล้าน
อืม
เป็นสิบล้านด้วยใช่ไหมฮะ
คนเลยครับนี่
สิบล้านสิบล้าน
นี่ไม่ได้รวมเด็กนะฮะไม่ได้รวมเด็ก
อืม อ่าอ่าอ่า
นะ
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะก็อยากให้แม่ฉีดกันนะนะฮะเพราะพูดถึงตอน
ครับ
ใช่ครับ
นี้วัคซีนยังยังมีเหลืออยู่เยอะเลยเหมือนกันนะอือหือ
แต่นี้เรามีเพียงพอแล้วเพียงแต่ว่า
เพียงพอเนาะ
เราทำไงจะให้คนที่เข้าไม่ถึงรีบมาฉีดนะครับคนที่นอนติดเตียงคนที่พิการแล้วก็คนที่ไม่ไม่รู้จักไปลงทะเบียนอะไรเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืม
ต้องหา ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้คนเขารีบมาฉีดที่บ้านเลยครับ
อื
อ๋อขับเคลื่อนโดยการที่แทนที่จะให้เขามาฉีดที่สถานพยาบาลที่โรงพยาบาลก็กลายเป็นว่าถ้าคนเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถมาได้เนี่ยก็ต้องเอาหมอนี่เข้าไปฉีดหรือพยาบาลเข้าไปฉีดเลยอย่างนั้นใช่ไหมฮะอืม
มโอเค บุกเลย
ถูกต้องครับต้องบุกไปฉีดเลยครับนะ
อืม โอ้โหนะฮะโอ้แต่อันนั้นนี่ผมว่าจะได้รับคำชมเยอะเลยนะ
อื มอืม ใช่
<laughs> นะฮะ
อืม
เอ่อทีนี้นะฮะคำถามสุดท้ายครับอาจารย์
อืม
ถ้าในแง่ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับถ้าโอไมครอนมันเป็นไปอย่างที่เราพูดคุยกันนะฮะ
อืม อืม
อาจารย์มองว่าสิ่งที่กำลังจะทยอยเปิดต่อจากนี้ไม่ว่าจะเป็นเปิดประเทศเปิดผับบาร์
อืม อืม อืม
นะฮะคาราโอเกะแล้วก็กิจกรรมกิจการต่างๆอาจารย์มองว่าเดินไปตามเดิมเลยไหมหรือเปิดได้เลยฮะ
อืม อืม
ก็ควรจะเดินไปตามเดิมนะครับไม่ต้องไปหวั่นกลัวกับไอ้เชื้อใหม่นี่นะครับเป็นก็เป็นต้อง
ครับ
อืม
ยอมรับมันนะครับ
อืม
อืม อ
โอ้คืรับผมอ่ะอันนี้
ม ก็
ครับผม
อืม
ขอขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์ครับ
อืม ครับ
ครับ
นะครับ
ผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับผมเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะฮะสำหรับท่านผู้ฟังทั้งหลายนะฮะ
ครับ ครับ คุยเพลิน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ
ครับ
ก็อยากจะบอกนะใครที่ยังไม่ได้ไปฉีดในตอนนี้ อย่าไปกลัวนะฮะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่านะครับสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือว่า ฉีดป้องกันความเรียกว่ารุนแรง ฉีด